ยายตาสวัสดีค่ะ ยายตาสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายตาก็ยังอยู่ในป่าเก่าคือเก่าค่ะ อยู่กับน้องผึ้งคือเก่าเนาะ เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ
ผึ้ง
สำหรับเฮาสองคนสิหมานส่ำใดสิหมานคือเก่าบ่
ผึ้งผึ้งผึ้ง ผึ้ง จัดไป
ฝากติดตามรับชมต่อไปได้เลยจ้า
จัดไป ข้างบนใช่ไหมนั่น
ไม่นะ
สวยแท้ ดอกงามแท้ จัดไป จัดไป
แต่พี่เอาเด้อหนูไม่ค่อยชอบดอกใหญ่
งามแท้ งามว่า เก็บสิคะ รออะไรอยู่คะ คือสีสวยดีเท่าไหร่ เหลืองอลาม งามตา เอาไปทำแห้ง อันเนี้ย
อืมเอาไปโลด
ฉีกฉีกแห้งง่าย
ให้เอาดอกใหญ่ๆให้
<laughs> แกะแพะแกะที่เขาเลี้ยงอ่ะ เขาก็ปล่อยเวลาหน้าร้อนน่ะ ขายาวๆ เหลืองงามอลามตา อ่อนซ้อนสีเห็ด สีเห็ดเป็นสีทอง หักเสียดาย เป็นสีทอง ถ้าเซิร์กงานใหม่เพิ่งว่าเพิ่งจะเซิร์กอะไรเอา
ก็เจอกับทางกลางเนี่ย ไปโรงแรมอื่น ดูโรงแรมนี้ เดี๋ยวต้องมา ว่าหนูว่าช้าอย่างนี้ทำงานนี้ไม่ดี
อืม
แล้วอีกคน
เราก็ทำไปแหละหน้าที่เราก็รับผิดชอบไป
เออมันก็ทำที่เดียวกันกับ ชั้นเดียวกันกับอีกคนเวียดนาม
อืม
แล้วคนเวียดนามก็สนิทกับหนูลามันกลัวมันไปพูด เดี๋ยวรู้ถึงหูหนูลาอะไรอย่างนี้ก็ช่างหัวมัน เพราะว่า
ใช่
วันไหนหนูลาฟรีหนูจะล้างห้องน้ำ แล้วหนูจะใช้สเปรย์ล้าง หนูลาไม่เคยใช้สเปรย์ไม่เคยใช้น้ำยานอกจากห้องไหนสกปรกมากแล้วทีนี้มันเป็นคราบเหลืองๆที่ตรงขอบ โถส้วมเนี่ยเพราะว่า น้ำไม่ค่อย
<laughs> ก็ใต้เต็มล่ะ เป็นแผงเลยล่ะ เพิ่งไม่เห็นใช่ไหม พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันแหละพี่เหยียบ โอ้ยตกเขาตายซะเนาะ น่ะ มันชันมันเป็นเนิน เหลียทำงานกับคนมันก็เป็นงี้แหละพึ่งเอ้ย อืม อยู่กับคนมันก็มีแต่ปัญหาทั้งนั้นแหละ จะไปทำอะไรล่ะ <laughs> ไม่มีเวลาพักเลยเหรอ งานเยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไม่ดีตัวเองทำงานดีนี่แย่มากเลย แย่มาก เพื่อนร่วมงานแบบนี้แย่นะ วิจารณ์คนอื่นทำงานไม่ดีพี่ตา จะเจอ
ฮะ
ปีหน้า summer เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
อืม ที่ไหน
พาไปเล่นน้ำไปเล่นน่ะ
ที่ไหน อ๋อ โอ้ มันมีแกะกินจนหมดแล้วว่าอันเนี้ย แสดงว่ามันโดนฝน2-3 วันนี้มันขึ้น ดูตรงใต้ต้นไม้น่ะผึ้งน่ะ ข้างหน้าผึ้งน่ะ เนี่ย ดูมือพี่ตา นี่
อะไร
หน้าร้อนปีหน้าใช่ไหม
เออ
อยากไปเที่ยวเมืองนอกกับผึ้ง
เมืองนอกไหน
ไปเฉพาะสาวๆอะ
ไม่
น่าอยู่ใต้ต้นไม้อะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ซื้อทัวร์ไปพี่ตา
ซื้อไปทัวร์ใช่ไหม
มันจะมีที่พัก โรงแรมคือพร้อมกันในเสร็จสรรพ นี่ไงดอกเริ่ม แบบอินคลูดิฟเนี่ย โรงแรม มันไปโซนที่มันมีวีซ่าเชงเก้นได้
อืม
ดอกก็สวย งามงาม
เดี๋ยวพี่ตาจะไปเก็บใต้ต้นไม้ข้างนั้น
เยอะเลย
อุ้ย ดอกอย่างงาม ดอกอย่างงาม ดอกใหญ่สะใจ
มีสัตว์มากินด้วยนะ ตอนนี้มันอุดมสมบูรณ์ดอกใหญ่
อุ้ย บานหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย เหยียบ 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 มันอยู่ใต้มอสไหมผึ้ง ผึ้งเจอเปล่า อยู่นี่ เออ เดินลงไปตรงนี้ก็ได้เนี่ย ข้างๆ ขยับตะกร้าก่อน ฮะ เก็บเลย เก็บเลย สามดอก ผึออกมา บัดนี้เห็ด มีอีกไหม อย่างน้อย2 เดือนก็ใช่ว่าเราจะ
2 เดือนมันก็นานไปเดือนหนึ่งก็โอเค ที่ได้ซื้อแอปก่อน
ซื้อ
ซื้ออีกเลยใช่ไหมแอป
พี่ตาก็ซื้อ
เออ ฮะ
พี่ตาก็ซื้อ
อันแอปเดียวกันใช่ไหม
เอออันที่ครูส่งมาให้แหละ
ซื้อเมื่อไหร่ ที่ซื้อ
ซื้อวัน
อะไร
ซื้อวัน
วันที่ไม่สอบ
เฉพาะวันก่อนที่พี่ตาจะไปสอบ
อ๋อนะเออมันยังวันเหลือใช่ไหม
ไม่หมดแล้ว
นะ ก็วันที่มันผ่านปุ๊บพออีก2 วันหนูก็ซื้อใช่ไหม เออ มันมีคำอธิบายดีนะชอบ ทำให้เราเข้าใจแจ่มแจ้งครับ
เช้าเย็นกลับได้ใช่ไหม
ได้ก็ขับจากนี่ไป2 ชั่วโมง ถ้าไปถึงโอลาเลยอาจจะเพิ่มเป็น3 ชั่วโมงกว่า
แล้วเวลาเพิ่งไปซื้อของไปซื้อที่เมืองอะไรที่สวีเดน
เมืองสโตแล้วไป
โอระเนี่ยเหรอ
เออซื้อเสร็จแล้วก็กลับ ไม่ไกลหรอกมันไม่ไกลจากไอ้ฝั่งนอร์เวย์หรอก ข้าม
อันนี้ได้ไหม อุ้ย หญ้ามันก็กดทับเนาะโอ้ย
อืม
ลำบากหลายไม่เอาหรอก
เนี่ย
เบรกเอาออกจากหญ้า
อืม
อวบ
ที่นางแกก็ไปเก็บคนเดียวคนเดียวของแกหมอแม่แม่นะ
มันก็ไปตามภาษาม่อๆแม่ๆล่ะนั่นก็ได้
อืมแกยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่ไหมหรือมอเตอร์ไซค์ที่พามา
ครับ
ยังขับอยู่ใช่ไหมคันนั้นของแกยังอยู่ ฮะยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้
เออแต่รถที่นี่มันทนอยู่หรอก
ใช้ได้อยู่
ใส่ไอ้หน้าหนาวก็เอาแบตเตอรี่ออก รถหนูก็ยังไม่ได้ไปลองสตาร์ทเครื่องเลย กลัวมันน็อกกลัวยางมันอันนี้ ตากแดดตากฝน ต้องไปสูบลมยางไว้
ต้องเติมลมตลอดใช่ไหม
เดี๋ยวยางมันจะแบน เออสูบตลอดไม่สูบเดี๋ยว ยางก็แบน ยางเสียยางอะไรเสียค่าซ่อม ปีที่แล้วล้ม ลมพัดแรงล้ม ต้องเปลี่ยนกระบังข้าง เสียต้องหลาย 1,500
ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลมันอีก
ประกันก็จ่ายทุกเดือนค่ะ เดือนละ 299 นี่แหละคือเหตุผลที่อยากขาย
บางทีมันก็เป็นภาระเนาะ
ใช่ มันเป็นภาระ แล้วเราไม่ค่อยได้ขับเยอะ
ใช่ใช่
นานๆทีเราขับ
พี่ว่าผึ้งขายเถอะ
ก็นี่แหละหนูจะขายอยู่ไงพี่ หนูรอให้แฟนหนูโพสต์ finn.no ให้มันก็ไม่ยอม
เพราะว่าเอาไว้มันก็เป็นภาระเรา
ใช่ ที่จอดรถก็หาที่ยาก เราไม่มีที่จอดรถ นี่ไงถึงจะขายอยู่นี่ไง เอาออกมาจากบ้านอย่างเงี้ยแล้วจอดอยู่โรงรถอยู่แค่นี้
ขายมอแปดแล้วก็ซื้อ
ขาย 15,000 รู้จักใครไหมที่เขาจะซื้อสภาพดี
รถยนต์นะ
15,000
ใครล่ะ สมัยนี้เขารถยนต์ทั้งนั้น
ใช่ วัยรุ่นมันก็รถยนต์ เขาก็มีรถยนต์กันนั่งไม่ต้องซื้อทำไมนั่นแหละขนาดเรายังอยากขาย
เด็กวัยรุ่น เห็นไหม มีแต่เด็กวัยรุ่นไปทำใบขับขี่ทั้งนั้นที่เราไปทำใบขับขี่อะ
ไม่มานั่งขับแล้ว รถยนต์เดี๋ยวนี้ก็ถูก
จัดการโลดเด้อ จัดการเลยบังพุ่มเลย หืม ผึ้งแก่แล้วพี่ตาจะอะไรล่ะ
เวลา 4 โมง 5 โมงเริ่มแล้ว ร่างกายเริ่มไม่ไหว
เหรอ หงายหลัง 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 กองไว้ โอ้เหนื่อย เราเดินกี่กิโลเพิ่งวันนี้สองป่าเลยนะวันนี้
20 โลมั้ง
<laughs> 20 โล
ถ้าหนูทำงานก็เดินทั้งวัน
เดินทำงานก็เหนื่อยเนาะ
7.5 ชั่วโมงเดินทั้งวันเดิน ไม่รู้เอาเรี่ยวแรง
ทำไมเราเดินเยอะแยะมาจากไหนเอาแรงมาจากไหน
โคตรอึดเลยทำงาน
เนาะ
หนังเหนียว
อยากได้เงิน
จะไปตัดพี่ตาหรือเปล่า
มีอยู่พี่ตาก็มีอยู่นานแล้ว มันอยู่ใต้มอสนะเพิ่ง เราไม่เห็นน่ะ
เลยเอานั่งเลย ดีนะไม่มีหลัง
นั่งขัดสมาธิใส่เลย
ดีนะไม่มีหลังหมดอ่ะ
โยนมา
กรึบกรึบนี่แบบนี้หนูชอบ
ดังกึบๆเลยเนาะ
กรึบ
ดอกเล็กๆก็กินอร่อย
ไปตากแห้ง ฝากญาติ
เอาใส่
กูเลยจ้า
ซุปอร่อยนะ
ใช่ ซุปอร่อย
พวกดอกที่ใหญ่ๆอ่ะ
เวลากินนะกรึบๆ เหลือไปกินบ้าง ไปนึ่งเอา นึ่งมันไม่จืด ว่าไหม
นึ่งเหรอ
เออ นึ่งมันไม่จืดนี่ ใช่ นั่นน่ะ เออ นั่น นั่นเราแหวกดูพี่ตา
นี่ไง แหวกอยู่นี่ไง
นั่นน่ะ มีอันข้างๆ ดอกเบ้อเร่อเลย
อันนี้สามดอกเลยนะเนี่ย
กรึบ นี่นี่นี่พี่ตา เต็มเลย นี่นี่นี่
เหรอ เออ นี่ นี่เห็นอยู่ เห็นอยู่ตรงนี้ เออว่ะ
เราเวลาเก็บเราต้องใจเย็นพี่ เดี๋ยวร้อน มันจะมีรอบๆเต็มเลยนี่
ข้างใต้น่ะ
อุ้ย
สวยแท้ ขายาวๆ
ว้าว ขายไปแล้ว 1 กิโลกรัมนะคะ อันนี้ผลงานหลังจากที่ขายไปแล้ว ขายได้ 1 กิโลค่ะพี่น้องค่ะ กิโลละ 150 โครนนะ โครนนอร์เวย์นะคะ ดีใจจัง ปีนี้ได้ขายเห็ดจ้า ดีใจสุดๆไปเลย
สำหรับคลิปนี้ยายตาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตาคือเก่าเด้อจ้า ขอให้พี่น้องทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ไม่ป่วยไม่ไข้ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ